อันนี้ก็คือท่อจากเทอร์โบเข้าอินเตอร์นะอันนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จากเทอร์โบ เข้าอินเตอร์อินเตอร์อยู่ด้านนี้ ครับ ก็อยู่ข้างคอมแอร์ ครับถ้าฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อย มาจากเทอร์โบอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งท่อนะ เป็นทางฝั่งที่มาจากเทอร์โบเข้าอินเตอร์นะ อันนี้ก็จากอินเตอร์ เข้าท่อร่วมไอดี แนวท่อก็จะไปด้านบนนะ อันนี้ก็คือเข้าท่อร่วมไอดีครับ อันนี้ก็คือมาจากอินเตอร์ด้านล่าง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราก็จะประกอบชุดหม้อแบตกับกล่อง อี ซี ยู นะ เป็นอันว่าจบ ครับ เสร็จสิ้นกระบวนการ